ผู้ชม
เอ้า สบายดีล่ะติ
มื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พามาตามล่าแมงจีนูน
เอ้า
นี่ นี่พี่ทางเทิงเนี่ย เห็นอยู่
ลืมเปิดแฟลช
นี่
โอ้ย
อยู่เทิง
เปิดมากะหอยกันอยู่ สีกัน
มันฤดูผสมพันธุ์นะ ส่วนใหญ่มันสิอยู่ตามกกติ้วกกต้าว
เปิดมากะสีกันโลด เอ้า
เนี่ย เห็นบ่เนี่ย พอดีอันมันไข่นะ กำลัง
อยากหัวเด้
นี่
ม่วนๆ เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้นะ ลุย
อยู่เทิงพุ้น เห็นอยู่
มื้อนี้มาแก้มือสิบอก เมื่อคืนนี้มาแล้ว แต่บ่สำเร็จ จังหวะอยากฮ้ายคือหยังนี่เมื่อคืนนี่นะ โพดอีหลี เบิ่ง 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 สะแลโคมเฮา ปิดโคมก่อน อยากฮ้ายอีหลีลอเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ เด้นี่ แมงขนูน ผักติ้วพี่น้อง เนี่ย ตกจ่อย เปิดมาก็ซี้กันเลยบ่ <laughs> เด้นี่ หากันมาวังหนึ่งนี่แหละพี่น้อง เอ้า มันคือติดกันคักแท้เฮ้ย ใบมันอยากหลอนไปเลยพี่น้องเอ้ย
มื้อละหลายนี้เป็นปุ้มๆ อันนี้แม่นสิเพิ่นเก็บได้
บ่ได้เก็บได้ มันหน่อยโพดเนาะอันนี้เนาะ มันหน่อยโพด อันนี้บ่เก็บซ้ำ มื้อนี้นะหิ้วคุได้พี่น้องเอ้ย เฮาหิ้วคุได้ เออ เมื่อคืนนี่เสียใจขนาดเลยเมื่อคืนนี่นะ บ่ได้จักดีพี่น้องเอ้ย น่ะพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ สองสามคู่เด้ากันอยู่ โพดโพ แมงขนูนเด้อนี่พี่น้อง ว่าแมงขนูนเด้อนี่ คันคนนะสิส่ำได้ มีอยากสิพาก ວ້າຍສູ ເອົ້າ ວ້າຍສູວ່າຊັ້ນ ສູກັບໃຜວະ <laughs> ສູ ເອົ້າ ມາພີ້ເດີ້ສູເດີ້ ນີ້ ຄ່ອຍໆພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ຢ່າມັນຕົກຂີ້ດິນ ມັນຕົກຂີ້ດິນແລ້ວມັນຫາຍາກແມ ຫາບໍ່ເຫັນ ໂອ້ຍ ລົບກວນເວລາກູຊີ້ກັນມັນສິວ່າ ໂອ້ຍ ຫຼາຍ ຫຼາຍ ຫຼາຍຫາກບໍ່ທໍ່ມື້ນັ້ນ ສາຄອນ ເອົາມາເຮີ້ຍ ມາໃສ່ເຖີດ ແນ່ ຕົກຈ້ອຍ ເອີ ສ່ຳມັນສິມັນພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ມັນກໍສິໄຂ່ເດ້ບາດນີ້ ມັນແບບນີ້ ມັນຊີ້ກັນນັ້ນແຫຼະ ສ່ຳມັນສິໄຂ່ພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ບາດນີ້ນະ ຈິງໆ ນີ້ ບິນໄປເດີ້ ເຫັນບໍ່ນີ້ ມັນຕົກລົງຂີ້ດິນແລ້ວ ມັນໄດ້ຍາກ ເບິ່ງໃຫ້ມັນຈົບຄລິບເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ມັນຈັ່ງມ່ວນ ປາດ ເກັບເຫັດປວກໂລດພີ່ນ້ອງ ຖ່າຍເອງເກັບເອງ ສາຄອນເອົາມາທອດ ຫ້ວຍ ມັນເຫັນມັນໂຄມກັນບ່ອນໃດ ຂ້ອຍກໍໄປບ່ອນນັ້ນລະຂ້ອຍ ໄມ່ໄດ້ສໍ້ນະ ໄມ່ໄດ້ສໍ້ກໍຄືບໍ່ໄດ້ສໍ້ ເອົ້າ ໂອ້ຍ ຕົກ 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 ເອົາຂອງເຈົ້າມາດູ ມາເທເບິ່ງດູ ໄດ້ຫຼາຍສ່ຳໃດ? ຫື ເບິ່ງຫາ.
ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຄືມື້ນັ້ນນະ ມື້ນັ້ນມັນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໂຄມກັນ.
ມື້ນີ້ໂຄມກັນແຫຼະ.
ອັນເວລາອັນເຊົ້າມັນກະຕົກລົງມາມັນກະຄືເກົ່າ. ແຕ່ວ່າເຊົ້າມັນກໍບໍ່ຄ່ອຍຫຼົ່ນຊຸມື້ນີ້.
ໄປ. ທ້ອງບໍ່ນັ້ນນະ ອຶງເລິງ. <laughs> ເປີດຂຶ້ນມາກໍເຈີທ້ອງໂລດ. ນັ້ນໆ ເຮີ້ຍ ນັ້ນນະ ນັ້ນ.
ກອງນີ້ຊິໄດ້ບໍ່ ມັນບໍ່ຫຼົ່ນບໍ່?
ເອີ ກອງ ຄ່ອຍກອງລົງມາ.
ທາງເທິງນະ ອ້ວນ.
ເອົາໄມ້ມາ ເອີ ເອົາໄມ້ກ່ອນ.
ທີ່ທາງພຸ້ນ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຫຼົ່ນງ່າຍໆເດີ້.
ໂອ້ຍ ສະປະສີກັນອຶງແທ້.
ມັນໂຄມກັນແລ້ວ ມັນບໍ່ຫຼົ່ນ.
ແນ່ ມາຖືກຮອດມືພີ້ ລົງມືເຈົ້າພີ້. ຄັນໂຕດຽວນະ. ໃສ່
ນັ້ນ ເອີ ນັ້ນແຫຼະ. ມັນບໍ່ລົງໄປຕໍ່ແລ້ວມັນຕົກພື້ນ.
ຄັນໄດ້ຂ້າກັນກະເນາະ. ຄັນມັນຢູ່ຕົວດຽວນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຊິ
ວ່າແຕ່
ມັນຊິ ເອີ ຕົກປອກໂລດ.
ມັນໂຄມກັນນະ ດຶງອອກກໍບໍ່ອອກ.
ມັນແບບວ່າ ໂອ້ຍ ກູໂສດ ກູຂໍຕາຍດີກວ່າ ມັນວ່າ ເອີ ມັນກໍເລີຍຕົກປອກ. ເອົາ ເຈົ້ານະ ເອົາອັນນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່
ຖືຖັງນີ້ ກໍຊິຖືອັນນີ້ໄປໂຕ່ງເອົາ. ບໍ່ເຊົານະ. ນະ ເຫັນບໍ່ ຄັນໂຕດຽວມັນໂດດລົງໂລດ ຄັນສອງໂຕນີ້ຫຍາບໆ ອຶງໆ. ฉันโสด นั่น คนมีคู่ไม่รู้หรอก ມົວແຕ່ເຍືອງເບິ່ງອັນຕົ້ນໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ເຍືອງເບິ່ງຫົນທາງ. ອີຫຍັງຢູ່ອັນຕາມທາງກະຫຼີກໃຫ້ແດ່ເດີ້. ອຸ້ຍ ມັນແມ່ນຢູ່ແມງຂະໜູນໂຕນີ້ ໂຕໃຫຍ່ແທ້. ບໍ່ ແມ່ນບໍ່ວະ?
ເຫັນຢູ່ທາງນັ້ນນະ.
ມັນແມ່ນຢູ່ເຮີ້ຍ ແມງຂະໜູນອັນນີ້. ບໍ່ເອົາດອກ ໂຕໃຫຍ່ໂພດ.
ມັນນະ ອ້ວນຍາວໆຢູ່.
ສາຍ
ໂອ້ຍ
ສາຍ
ໂຄມກັນມັນຊິລົງຢູ່ເນາະ. ເຮີ້ຍ
ເອີ
ໄປກອງລົງມາແມ່
ໄປກອງລົງມາແມ່ເຈົ້ານະ. ປາລົງນີ້ ອັນນີ້ນະ ປາໄຟລົງ. ໂຄມກໍປິດຍາກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄມ່ໜ້າຈະລອດ. ກອງລົງມາເຮີ້ຍ. ມາແລ້ວຈ້າ.
มาแน่เด้
อ ใส่
อันเด้
ถ้าลงหญ้าละหาบ่เห็น บิน
<laughs> ลงหญ้าละหาบ่เห็นพี่น้องเอ้ย สีมันสีเดียวกัน
ตามล่าหาแมงจีนูน
ไปต่อ ฮะ
เจ้าเปิดแฟลชแล้วมันลง
โอ้ ยังบ่ทันซูนลงบ่แลง โอ้ย โอ้ย แม่นหยังบาดนี้ โอ้ย
เก็บ เก็บ
เก็บบ่ได้ คาโคม
คาโคม
อย่าเอาเด้อเฮ้ย โตดำนั่น โตอย่าฮุบได๋ เลือกเอาโลด
เพิ่นบ่เลือกอยู่เฮือนบ่
บ่นะ
ไผสิมานั่งเก็บเทื่อละโต เดี๋ยวสิเช้ามา
เอาไฟมานะแม่
เอาไปใส่ต้น
เบิ่งคือจะว่าอยู่ แน่ ลงจนเบิดแล้วแน่เนี่ย โอ้ย พี่น้องป้องปาย พี่น้อง หลายโพดโพ หากบ่หลายเท่ามื้อนั้น มื้อนั้นมันหลายอีหลีพี่น้อง
มื้อนั้นส่ำนี้นะเว้ย บ่เก็บซ้ำ อันที่มันตกดินนะพอแฮง
บ่เก็บซ้ำมื้อนั้นนะ ส่ำนี้ เสียอารมณ์ว่าซั่น
ได้ต้นทางหน้า
มีบ่
ต้นเต้า
แม่นคนเฮาอยู่เสียงฮ้อง
โอ้ย อ้วน
เอาเลย
มันตก โคบๆลงเบิด
นี่ มาบินเข้ากระปุกเอง บินลงไปสิลูก อ้าว สรุปเบิ่งดู ให้พี่น้องได้เบิ่งดู มื้อนี้บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย
หลายคนโพด มื้อวานเขาก็มา
เด้ ได้ถ้วยหนึ่ง
ได้ประมาณสองคนเฮานะ แต่บ่ฮู้ว่าซุมอื่นสิได้หลายบ่
ถ้าเบิ่งของเขาก่อนบ่
เฮาละเยืองลงไปลงงอใหม่แถวนี้ บ่ได้ขึ้นฮอดไส ซุมน่ะพุ่นฮอดดอนพุ่น